สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แนะนำการเขียน โปรแกรม การควบคุมมอเตอร์แบบ Star Delta นะครับโดยใช้ตัว PLC Mitsu FX3U แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ชื่อ GX Work2 นะครับในการเขียน ก็ ดับเบิลคลิก GX Work2 รอสักครู่
บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง
โอเคครับ
ให้ใครเสียใจ
จากนั้นก็
ตัวผู้
เริ่มต้นโดยการเขียนโดยการ new project นะครับ แล้วก็เลือกรุ่น CPU เป็น FX CPU รุ่น 3U นะครับ แล้วก็โอเค ครับ
จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง
จากนั้นเราก็เริ่มต้นโดยการเขียนโดยการกำหนดคอมเมนต์ก่อนเลยอันดับแรกก็คือ global นะฮะ device comment ก็ ผมกด start นะฮะ pb start motor pump นะ ปั๊มหนึ่งแล้วก็ pb stop นะครับ ปั๊มตัวที่หนึ่ง จากนั้นก็มี overload สักหน่อยนึง overload ของปั๊มหนึ่ง นะครับ OL เป็น overload delay ที่อยู่ตรงใต้ magnetic จากนั้นก็มี x ละก็ input นะจากนั้นก็มี output บ้าง output ตัว Mitsu จะกำหนดเป็น y นะครับก็พิมพ์ตรง y 0แล้วก็กด enter y 0เป็น k1 k1 คือ magnetic นะฮะ magnetic 1ของปั๊ม1จากนั้นก็เป็น k 2เป็น magnetic star แล้วก็มี k 3นะครับเป็น magnetic delta ครับ แล้วก็มีอะไรอีกเนาะมี timer timer 0แล้วกันเราเลือกใช้ timer 0เป็น star delta timer นะครับ ตัวนี้ก็ timer จากนั้นก็ เสร็จสิ้นละ Ctrl S นะ save ผม save เป็น SMK แล้วกัน Project name เป็นปั๊ม motor pump นะฮะ motor pump start title เป็น star แล้วกันครับ delta ก็ save โอเค จากนั้นก็เริ่มการเขียนโดย double click ที่ตรงใต้โปรแกรมเนี่ยจะมีคำว่า main double click main ก็เริ่มเขียนเลยนะครับโดยการเขียน เริ่มจากปุ่ม start ก่อน ตอนนี้หน้าจอเราไม่เห็นว่า เอ๊ะเราต่อคอมเมนต์กับอะไรอยู่ ถ้าเรามีวงจรไฟฟ้าอยู่ด้วยก็จะประกอบกับการเขียนก็จะง่ายขึ้นผมย่อหน้าต่างลงนะครับผมจะเอาหน้าต่างคอมเมนต์ด้วย เอาไว้ ดึง ลงมาหน่อย นะ timer แล้วก็ตรงนี้เราไม่ได้ใช้เราก็ย่อหน่อยก็ได้ กดตรงรูปคล้ายๆไขควงย่อ โอเคก็ อันนี้เราไม่ใช้ก็ย่อลงมา ก็เริ่มการเขียนเลยตัวปุ่มกดก่อน เริ่มจาก input ก่อน start เป็น x 0กด F5 ตรงนี้แล้วก็เป็นพิมพ์ x 0เข้าไป จากนั้นก็มา stop นะฮะก็ x 1จากนั้นก็มาตัดด้วย overload เป็น x 2จากนั้นก็กด out เนี่ยฮะผมกดเป็น F7 เลยมาตรงนี้ก็ได้กด out out เป็น y 0จากนั้นก็มา นี่คือ magnetic K1 เราก็มา self hold นะหรือ interlock auxiliary ตัวมันเองเลย interlock ตัวมันเองมันในศูนย์เหมือนกัน จากนั้น คอมเมนต์ไม่ขึ้นแล้วก็กดตรงรูปคอมเมนต์นี่นะฮะก็จะกด ขึ้นคอมเมนต์ของ contact คอมเมนต์ของ coil อะไรเป็นต้นคอมเมนต์ของฟังก์ชันโอเคจากนั้นก็มาทำการอีกบรรทัดหนึ่งตัว magnetic ทำงานแล้ว เราก็ให้ magnetic นี้เป็นตัว main ในการคุม timer ก็คือใช้ y 0คุม timer timer ในที่นี้ก็เป็นเราเลือกไว้เป็น timer 0เนาะ ก็ใช้ timer 0ประมาณ 5 วิแล้วกัน start ในการเปลี่ยนจาก star เป็น delta จากนั้นเมื่อจบนี้ปุ๊บเราก็ใช้ contact ของตัว timer contact timer ก็จะกลายเป็น เราใช้ main กั้นก่อนก็ได้เป็น y 0แล้วกันเป็น main จากนั้นมา contact nc นะครับ nc จะเป็นของ timer t0 จากนั้นก็มา out นะ มา out y 1 y 1ไม่ใช่ต้องเป็น y 1นะฮะ มา out y 1 out y 1ซึ่งเป็น magnetic contact star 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 นะฮะ run delta ต่อมาเมื่อ star ครบ 5 วิแหละ ก็ ให้ delta ทำงานบ้างคู่กับ main นะฮะ ก็เหมือนเดิมตัว main contact เป็น y 0ครับแล้วก็ ผ่าน contact ที่เป็น NO ของ timer P0 จากนั้นก็ out y 2จบแล้วทีนี้ก็ ทำการ compile โปรแกรม compile โปรแกรม แล้วก็ compile โปรแกรมเสร็จนะ ทีนี้ก็จะเห็นว่าเราก็จะมีตัว โปรแกรมที่สมบูรณ์แล้วนะแต่เราไม่ใช้เราก็ย่อลงมาก็ได้แล้วก็ โปรแกรมสมบูรณ์แล้วหน้าต่างก็ครบถ้วนนะทีนี้หน้าต่างเราอาจจะใหญ่เกินไปลดลงมาก็ได้เป็น 55% นี่คือสิ้นสุดการเขียนโปรแกรมการควบคุม Start Motor ด้วย Star Delta นะครับมอเตอร์ปั๊มน้ำนี่คือปุ่ม Start ปุ่ม Stop ปุ่ม Overload อันนี้คือ Magnetic ตัว Main Magnetic Main Magnetic ทำงาน Timer ก็ทำงาน5ในระหว่างที่ Main ทำงานเนี่ยตัว Main จะทำงานคู่กับ K2 นะฮะ เห็นไหมฮะ จนครบเวลา 5 วิตัวนี้ก็จะจากออกแล้วก็มาต่อตรงนี้แทน เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น main คู่กับ y2 เป็นต้นนะฮะ อันนี้คือสิ้นสุดการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น เดี๋ยว part ต่อมาเราจะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Simulation ตัว Ladder ตัวนี้ กรณีที่เรายังไม่ได้พร้อมที่จะต่อเข้าไปยัง PLC หรือว่าเราไม่มี PLC อยู่บนโต๊ะทำงานนะฮะโอเคเราก็เซฟไฟล์ไว้ก่อนนะครับ ก็คือไฟล์จะเป็นชื่อตัว เซฟไว้ใน save as ละกัน ผมเซฟไว้ในเดสก์ท็อปนะ ผม browse ไปที่เดสก์ท็อปผมตั้งชื่อว่า เดสก์ท็อปตั้งชื่อมัน อยู่ตั้งชื่อว่าตัว water pump แล้วกัน water pump water pump test โปรแกรม แล้วก็ตั้งชื่อว่า water pump นะ โปรเจกต์ก็คือ โปรแกรมแล้วกัน star ทับ delta จบละทีนี้เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาแนะนำการใช้ simulation บนตัว GX Work 2 นะฮะจบละตอนนี้ก็ เอ๊ะอ๋อมันไม่มีครับ เสร็จละสิ้นสุดละทีนี้ก็ จบขั้นตอนการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นตามเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แนะนำการเขียน โปรแกรม การควบคุมมอเตอร์แบบ Star Delta นะครับโดยใช้ตัว PLC Mitsu FX3U แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ชื่อ GX Work 2 นะครับในการเขียน ก็ ดับเบิลคลิก GX Work 2 รอสักครู่
บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง
โอเคครับ
ให้ใครเสียใจ
จากนั้นก็ เริ่มต้นโดยการเขียนโดยการ new project นะครับ แล้วก็เลือกรุ่น CPU เป็น FX CPU รุ่น 3U นะครับ แล้วก็โอเค ครับ
จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง
จากนั้นเราก็เริ่มต้นโดยการเขียนโดยการกำหนดคอมเมนต์ก่อนเลย อันดับแรกก็คือ global นะฮะ device comment ก็ ผมกด start นะฮะ pb start motor pump นะฮะ ปั๊มหนึ่งแล้วก็ pb stop นะครับ ปั๊มตัวที่หนึ่ง จากนั้นก็มี overload สักหน่อยหนึ่ง overload ของปั๊มหนึ่ง นะครับ OL เป็น overload delay ที่อยู่ตรงใต้ magnetic จากนั้นก็มี x ละก็ input นะ จากนั้นก็มี output บ้าง output ตัว Mitsu จะกำหนดเป็น y นะครับก็พิมพ์ตรง y 0แล้วก็กด enter y 0เป็น k 1 k 1คือ magnetic นะฮะ magnetic 1ของปั๊ม1จากนั้นก็เป็น k 2เป็น magnetic star แล้วก็มี k 3นะครับเป็น magnetic delta ครับ แล้วก็มีอะไรอีกเนาะมี timer timer 0แล้วกัน เราเลือกใช้ timer 0เป็น star delta timer นะครับ ครับตัวนี้ก็ timer จากนั้นก็ เสร็จสิ้นละ Ctrl S นะ save ผม save เป็น SMK แล้วกัน project name เป็นปั๊ม water pump นะฮะ water pump start title เป็น star แล้วกันครับ delta ก็ save โอเค จากนั้นก็เริ่มการเขียนโดย double click ที่ตรงใต้โปรแกรมเนี่ยจะมีคำว่า main double click main ก็เริ่มเขียนเลยนะครับ โดยการเขียน เริ่มจากปุ่ม start ก่อน ตอนนี้หน้าจอเราไม่เห็นว่า เอ๊ะเราต่อคอมเมนต์กับอะไรอยู่ ถ้าเรามีวงจรไฟฟ้าอยู่ด้วยก็จะประกอบกับการเขียนก็จะง่ายขึ้นผมย่อหน้าต่างลงนะครับผมจะเอาหน้าต่างคอมเมนต์ด้วย เอาไว้ ดึง ลงมาหน่อย นะ timer แล้วก็ตรงนี้เราไม่ได้ใช้เราก็ย่อหน่อยก็ได้ กดตรงรูปคล้ายๆกันควงย่อ โอเคก็ อันนี้เราไม่ใช้ก็ย่อลงมา ก็เริ่มการเขียนเลยตัวปุ่มกดก่อนเริ่มจาก input ก่อน start เป็น x 0กด F5 ตรงนี้แล้วก็เป็นพิมพ์ x 0เข้าไป จากนั้นก็มา stop นะฮะก็ x 1จากนั้นก็มาตัดด้วย overload เป็น x 2จากนั้นก็กด out เนี่ยฮะผมกดเป็น F7 เลยมาตรงนี้ก็ได้กด out out เป็น y 0จากนั้นก็มา นี่คือ magnetic K1 เราก็มา self hold นะหรือ interlock auxiliary ตัวมันเองเลย interlock ตัวมันเองตัวในศูนย์เหมือนกัน จากนั้น คอมเมนต์ไม่ขึ้นแล้วก็กดตรงรูปคอมเมนต์นี่นะฮะก็จะกด ขึ้นคอมเมนต์ของ contact คอมเมนต์ของ coil อะไรเป็นต้นคอมเมนต์ของฟังก์ชัน จากนั้นก็มาทำการอีกบรรทัดหนึ่งตัว magnetic ทำงานแล้ว เราก็ให้ magnetic นี้เป็นตัว main ในการคุม timer ก็คือใช้ y 0คุม timer timer ในที่นี้ก็เป็นเราเลือกไว้เป็น timer 0เนาะ ก็ใช้ timer 0ประมาณ 5 วิแล้วกัน start ในการเปลี่ยนจาก star เป็น delta จากนั้นเมื่อจบนี้ปุ๊บเราก็ใช้ contact ของตัว timer contact timer ก็จะกลายเป็น เราใช้ main กั้นก่อนก็ได้เป็น y 0แล้วกันเป็น main จากนั้นมา contact nc นะครับ nc จะเป็นของ timer t0 จากนั้นก็มา out นะ มา out y 1 y 1ไม่ใช่ต้องเป็น y 1นะฮะ มา out y 1 out y 1ซึ่งเป็น magnetic contact star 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 นะฮะ run delta ต่อมาเมื่อ star ครบ 5 วิแหละ ก็ ให้ delta ทำงานบ้างคู่กับ main นะฮะก็เหมือนเดิมตัว main contact เป็น y 0ครับแล้วก็ ผ่าน contact ที่เป็น NO ของ timer T0 จากนั้นก็ out y 2จบแล้วทีนี้ก็ ทำการ compile โปรแกรม compile โปรแกรม แล้วก็ compile โปรแกรมเสร็จนะฮะ ทีนี้ก็จะเห็นว่าเราก็จะมีตัว โปรแกรมที่สมบูรณ์แล้วนะแต่เราไม่ใช้เราก็ย่อลงมาก็ได้แล้วก็ โปรแกรมสมบูรณ์แล้วหน้าต่างก็ครบถ้วนนะทีนี้หน้าต่างเราอาจจะใหญ่เกินไปลดลงมาก็ได้เป็น 55% นี่คือสิ้นสุดการเขียนโปรแกรมการควบคุม Start Motor ด้วย Star Delta นะครับมอเตอร์ปั๊มน้ำนี่คือปุ่ม Start ปุ่ม Stop ปุ่ม Overload อันนี้คือ Magnetic ตัว Main Magnetic Main Magnetic ทำงาน Timer ก็ทำงาน5ในระหว่างที่ Main ทำงานเนี่ยตัว Main จะทำงานคู่กับ K2 นะฮะ เห็นไหม จนครบเวลา 5 วิตรงนี้ก็จะจากออกแล้วก็มาต่อตรงนี้แทน เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น main คู่กับ y 2เป็นต้นนะฮะ อันนี้คือสิ้นสุดการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น เดี๋ยว part ต่อมาเราจะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Simulation ตัว Ladder ตัวนี้ กรณีที่เรายังไม่ได้พร้อมที่จะต่อเข้าไปยัง PLC หรือว่าเราไม่มี PLC อยู่บนโต๊ะทำงานนะฮะโอเคเราก็เซฟไฟล์ไว้ก่อนนะครับ ก็คือไฟล์จะเป็นชื่อตัว เซฟไว้ใน save as ละกัน ผมเซฟไว้ในเดสก์ท็อปนะ ผม browse ไปที่เดสก์ท็อปผมตั้งชื่อว่า เดสก์ท็อปตั้งชื่อมัน อยู่ตั้งชื่อว่าตัว water pump แล้วกัน water pump test โปรแกรม แล้วก็ตั้งชื่อว่า water pump นะ โปรเจกต์ก็คือ โปรแกรมแล้วกัน star ทับ delta จบละทีนี้เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาแนะนำการใช้ simulation บนตัว GX Work 2 นะฮะจบละตอนนี้ก็ เอ๊ะอ๋อมันไม่มีทับ ครับเสร็จละสิ้นสุดละทีนี้ก็ จบขั้นตอนการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นตามเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม